เรามาถูกทางแล้วแต่ว่าเสียงมันเริ่มหายไปแล้ว
ผมว่าเสียงนี่มันต้องมาจากทะเลนี่แน่นอน ผมพอจะรู้แล้ว มันต้องมีคนเล่นตลกกับเราแน่ แกล้งเอาเรือออกไปกลางทะเลแล้วก็ร้องไห้แกล้งคนอื่น
ไม่ ฉันว่านะไม่มีใครมาแกล้งเล่นตลกกับเราหรอก ต้องลงไปดูใต้ทะเลนั้นให้ได้ เสียงร้องไห้นั่นมันต้องมาจากใต้ทะเล
นี่คุณ แล้วเรื่องที่เราฝันเหมือนกันล่ะ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้เหมือนกันหมายความว่ายังไง คุณง่วงนอนหรือเปล่าผมว่าคุณกลับไปนอนกันดีกว่านะ
นี่ ฉันหลับไม่ลงแล้วล่ะ ฉันตื่นตั้งแต่ฝันเรื่องนี้เลยนะ แต่ว่าฉันอยากฝันต่อ ฉันอยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น
แต่ผมไม่อยากเจอหน้าผู้หญิงคนนี้เลยนะ แค่ในความฝันเนี่ย ผมก็รู้แล้วว่าเขานิสัยไม่ดี แล้วก็ต้องใจร้ายแน่ ที่สำคัญนะ ผมว่าเขาไม่หวังดีกับคุณแน่ไม่ทำอะไร
แม่ เอ่อโทษครับเห็นเมย์ไหมครับ ไม่เห็นครับ หายไปไหนเนี่ย
ผู้กอง ผู้กองครับ ผู้กองอยู่ไหม
มีอะไรเหรอครับลุงบวบ
ผมอยากเจอผู้กองอะ
ผมก็ยังไม่
ว่าครับลุงบวบ
อ้าว
มีอะไรเหรอครับ
มีฮะมีคนตายอีกแล้ว เหมือนกับศพเดิมๆเปียบเลยอะผู้กอง
ใครคะ
อ่าลูกน้องของไอ้ยงไขยังนั่นแหละตายแบบเดียวกันเลยครับ
ลูกน้องอีกได้แล้วเหรอครับ
ครับ
เวรกรรมอะไรของมัน
เออ มันไม่ใช่เวรไม่ใช่กรรมแล้วครับผู้กองมันเกิดจากความโลภอะครับเชื่อผมเลยครับ
งั้นเดี๋ยวลุงบวบรอผมที่นี่นะครับผมขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปด้วยนะคะรอแป๊บหนึ่งค่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เอาเชิญเชิญเชิญครับ
เมย์ เมย์ เออลุงบอกว่างั้นรอแป๊บนึงครับผมไปตามก่อนไปเป็นเพื่อนเมย์นะครับแป๊บเดียวนะครับ
ครับครับ ครับ
เมย์
คุณพ่อจะพักร้อนกี่วันคะ
เอ๊ะกี่วันเองสามวันก็พอลูกนะแต่พ่อรับรองว่าไปถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยนะพ่อจะพาหนูตะลุยกรุงเทพให้ทั่วไปหมดเลยดีไหม
เดี๋ยวนี้ทางสะดวกแล้วนะคะคุณพี่ไปทางมอเตอร์เวย์เลยนะคะเพราะว่าไปแป๊บเดียวก็ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ
อ่าแล้วให้ไปทางไหนแล้วก็ต้องไปทางนั้นสิจ๊ะอ่าพร้อมกันยัง
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกทัวร์ขึ้นรถได้เลยไปมากระเป๋าพ่อถือเอง
ไป
นะครับ มีคนตายอีกแล้วครับผม
ตายแบบเดียวกันและสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับที่ประวานเปียบเลยครับสารวัตร
ก็ต้องไปชันสูตรแล้วก็ดูว่าศพเป็นยังไงอะไรยังไง ขอเวลาพ่อสักสองสามชั่วโมงนะลูกนะ ช่วยไม่ได้พ่อเกิดมาเป็น ตำรวจก็ต้องพิทักษ์สันติราษฎร์เป็นธรรมดา ขอให้พ่อสักสองสามชั่วโมงแล้วกันนะให้ไปแต่งตัวก่อน
บอกแล้วไง ผีทะเลนะมันดุ มันฆ่าทุกคนเลยที่ไปขโมยสมบัติมันมา
นี่ นี่คุณสองคนเนี่ยเห็นศพคนตายแล้วคุณยังยืนดูอีกเหรอ ฮะ
เนี่ย เชิญคุณสองคนอะอยู่ต่อไปเถอะนะ เพราะว่าผู้กองประสุทธิ์อะจะไปทานข้าวที่ร้านบุญเกลียวใช่ไหมคะผู้กอง <laughs> นู่น
เฮ้ยพี่ออกมาแล้ว
ไอ้ผินมันอาจจะเป็นบ้าไปแล้วนะ ไอ้คำพูดเนี่ยของไอ้ผินเนี่ยมันอาจจะพูดพร่ำพูดพล่อย แต่ข้าว่ามันก็มีความจริงอยู่เหมือนกันเลยเว้ยไอ้ยง เชื่อข้าเถอะ ใต้ทะเลโพ้นว่าอย่างน้อยไม่ต้องมีเรื่องอาถรรพ์อย่างนี้แน่นอน ทำไมนั้นจะไม่เกิดเรื่องซ้ำๆซากๆอย่างนี้หรอกวะ ตราบใดไอ้พวกที่เห็นแก่ตัวเนี่ยยังไม่เลิกที่จะแกว่งเข้าไปหายมพบาลแล้วก็ อืม มีหวังตายลูกเดียว เนี่ยตายอย่างเงี้ย อ่า ข้าพูดเรื่องจริงไอ้ยง สวัสดีครับ
เฮ้ยเลยเลยเลยจ่าพงษ์จ่าทิม โอ้ยนี่ฆาตกรรมอีกแน่นอนเลยจ่าพงษ์จ่าทิม นี่ฉันว่า ฆาตกรเนี่ยมันคงจะต้อง ซ่อนตัวในทะเล ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็ดักทำร้ายเวลาที่คนออกไปเวลากลางคืน
ใครว่าล่ะ ไม่ใช่พวกนั้นหรอก ผีทะเลต่างหาก ตา มันแดง ผมมันยาวนะสีดำค่อยๆออกมารัดคอเหนียวอีกอะทวันนี่ก็
โอ้ยบ้าก็อยู่ส่วนบ้าดิวะ พูดอะไรก่อกวนอยู่ได้ บอกไปไปไปให้พ้น ไป ยัง ยังนะเดี๋ยวก็จับเข้าคุกซะเลยเนี่ย ไป
จ่าทิม จ่าพง อายัดศพนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ส่งศพนี้ไปชันสูตรที่ระยอง
ครับ
อืม จำอ่ะพี่ท็อป
เสร็จละอ่ะ ไงเมย์ ตั้งแต่ไปดูศพกลับมาข้าวปลาไม่ยอมกินเลยนะ
โอ้ยพี่มันมันติดตามากเลยนะมันลอยวนเวียนจน กินอะไรไม่ลง
จะไปดูมันทำไม
พี่เมย์ก็อย่างเงี้ยเนี่ยแหละ อะไรที่ควรดูมันก็ไม่ยอมดูอะไรที่ให้ดูมันก็ไม่สน
เมย์เราว่านะเมย์เลิกล้มความตั้งใจที่จะลงไปดำหาสมบัติด้วยตัวเองดีกว่า เสี่ยงไปมันไม่คุ้มนะเมย์ บางครั้งการที่คนเรายืมจมูกคนอื่นหายใจเนี่ยมันสะดวกกว่าจมูกเราเองนะ
โอ้ แต่เราอ่ะเราไม่ชอบยืมจมูกคนอื่นหายใจ จมูกใครมันจะดีเท่าจมูกเราคะ
จริงของกรมันนะเมย์ดูสิพวกที่ลงไปดำอ่ะตายกันเป็นเบื่อเลย
พี่ทบ แต่ว่าพวกของผู้กองประสุทธิ์เนี่ย เขาไม่เคยมีอันตรายเลยเลยนะ เมว่านะถ้าเกิดเราลงไปด้วยเจตนาดีอ่ะเราจะไม่เป็นอะไรยังไงเมย์ก็จะลงไป จ่าเริงผู้กองไปไหนอะคะ
เออเห็นว่าจะออกไปสำรวจทะเลนู้นนะครับผม
เหรอเอ้ยงั้นฉันไปด้วย
วิแมวนะเมย์
นี่ก่อนยังไงเราก็ต้องลงไปนะ ใต้ทะเลนั่นน่ะ มันมีอะไรให้เราเสาะหาหาความจริงให้ได้
เมย์
ผู้กองไปทางไหนอะคะ
เออรู้สึกจะไปทางนู้นนะครับ
ดีมากเมธาวลัย เจ้ารีบมาหาเรา เราคอยเจ้าอยู่ คอยนานมาก นานเกินไปแล้ว ลงมา ลงมาหาเราได้แล้วเมธาวลัย เดี๋ยวคุณเดี๋ยวก่อน
นี่ มีอะไรค่อยคุยตอนที่ผมกลับมาก่อนแล้วกันผมมีธุระ
โอ๊ย ฉันจะไปธุระกับคุณด้วยโดยเฉพาะธุระในทะเลนี่
คุณไปไม่ได้ ผมว่าคุณกลับไปดูของที่งมขึ้นมาดีกว่านะ คุณจะได้รู้ว่ามันเป็นมายังไงอ่ะ
ฉันจะรู้ว่ามันเป็นมายังไงได้ดีขึ้นนะถ้าฉันได้สำรวจอย่างใกล้ชิดไม่รู้อ่ะถ้าคุณไม่ให้ฉันไปฉันก็นั่งอยู่บนเรือนี้แหละ
กูจะบ้าตาย ทำไมมึงมึงไม่ช่วยกันให้ดีวะฮะ
มึงไม่ไม่รอไอ้ผัวมันด้วย
โธ่ขึ้นรอก็ตายหมู่ดิพี่ยง อายุฝนก็ตกอ่ะ
แค่จะเอาเรือก็ฟังแค่เนี้ยก็แทบจะเอาไม่รอดอยู่แล้วพี่ยง
ไอ้ปอดแหก
ไปเร็วเว้ยไปไป ไปแต่ต้องรีบรีบขนของเดี๋ยวมัน อะไรวะ รถกูอีกแล้วมาซื้อของนายงทีรถพังทุกทีเลยว่ะไป ไปเว้ย
เบื่อพวกมึงจริงๆเลยว่ะ
ไหนนายงของอ่ะ
ของอะไรอะเสียตายกันมาสองคืนแล้ว
อุตส่าห์หอบเงินสดมาต้องร่วมล้านไหนจะมาขนของเนี่ยนะแย่จริงไอ้นายงเฮ้ยส่งกลับเว้ย
เดี๋ยวดิเสียแม่ทำไมใจร้อนไม่ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้ถ้าเสียอยากจะได้จริงๆนะผมพอจะมีเก็บไว้บ้างชิ้นสองชิ้น
เออ
สภาพสมบูรณ์ทีเดียว นะเฮ้ยแบบมาเสียดู ระวังระวังหน่อยนะ
แค่เนี้ย
แค่นี้แต่ว่าแสนห้าเสีย
เฮ้ย แปดหมื่นก็พอแล้ว
โอ้เสีย เสียรู้เปล่าว่าเดี๋ยวนี้มันงมของยากขนาดไหน เราต้องเสี่ยงกันออกไปตอนกลางคืนนะเพราะกลางวันเนี่ยไอ้พวกมนุษย์กบอุบาทมันไปแย่งงมกันจนหมดแล้ว
เออเอางี้เอางี้ แล้วก็อย่าหยุดนะฝรั่งรอรับซื้อของไม่อั้นเลยนะนายง
ผมจะพยายามนะครับเสีย แต่ว่าตอนนี้ไอ้พวกลูกน้องผมเนี่ยมันขี้ขึ้นสมองกันหมดแล้วมันชักจะกลัวเรื่องอาถรรพ์
อาถรรพ์งี่เง่าน่ะสิอ้วกขายของเก่าตั้งแต่อากงอาม่าไม่เคยเจอ อาถรรพ์ผีผีนะมันไม่กล้ากับอ้วกเราเว้ยมาสิกูจะถีบไว้เปิดไปเลย
นี่ คุณโกรธฉันเหรอที่ฉันตามคุณมาโดยพลการ
เปล่า แต่
อะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็ดีละ นี่ เราวนเวียนอยู่แถวเนี้ยคุณเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม
ยังไม่พบเลย แต่มีคนตายแบบเนี้ย ผมว่าไอ้พวกที่งมสมบัติเนี่ยคงจะเพลาไปอีกหลายคืนน่ะ
ทำไมมันไม่เกรงกลัวความตายเลยนะ
มันอยากได้เงินมากกว่าความตายสิ ผลประโยชน์ตรงนี้มันมากมายกว่าที่คุณคิดเยอะ
มากขนาดไหน
มากมายขนาดที่ว่าถ้าเกิดคุณไปขัดผลประโยชน์มันเนี่ย มันอาจจะฆ่าคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าทำตัวรุ่มร่ามแบบที่คุณเป็นอยู่แบบนี้เข้าใจไหม
ฉันรู้นะ เราเมื่อไหร่ฉันจะได้ลงไปดูสมบัติล่ะ
เมื่อคุณพร้อม นี่ คุณอย่ารีบร้อนได้ไหม ทางที่ดีที่สุดเนี่ยคุณไม่ควรจะลงไปเลยด้วยซ้ำไป มีแต่เรือลำหนึ่งเก่าๆแล้วก็มีแต่ของผุพังๆ
แต่ว่าของผุๆพังๆแล้วก็เรือลำหนึ่งนี่แหละ ที่จะเป็นตำนานเล่าขานต่อไป เหมือนอย่างเรื่องอาถรรพ์ ทะเลอะ
<laughs> อาถรรพ์ผีทะเลเหรอนี่คุณ ผมว่าคุณน่าจะเปลี่ยนอาชีพนะ เป็นนักเขียนนิยายลึกลับดีไหมรับรองว่าขายดีแน่เลย เชื่อผมสิ อ่ะ เนี่ยถึงแล้ว บริเวณที่เรือจมอยู่
เมธาวลัย ในที่สุดเจ้าก็มาแล้ว ลงมา ลงมาสิ เห็นไหม เรากำลังมองดูเจ้า
มีคน ทำอะไร
ฉัน ฉันรู้สึกเหมือน มีอะไรบางอย่าง มองฉันน่ะ
คุณอยากรู้ไหมว่าอะไรมองคุณ
อะไรเหรอ
ก็ ปลาฉลามไง
บ้า ไม่ต้องมาขู่ฉันหรอก แต่จิตเขาบอกว่าแถวนี้ไม่มีฉลาม ลงมารับเราขึ้นไป เมธาวลัย ลงมาสิ ลงมาไป เมธาวลัย ลงมาสิ ลงมา ลงมา
นี่คุณ เป็นอะไรอ่ะ อายุเท่าไหร่แล้ว อยากรู้อยากเห็นที่งอกลงไปเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก
ฉัน ฉันรู้สึกว่ามีคนกำลังมองฉันอยู่ มีคนรอให้ฉันลงไปช่วยใต้นั้นน่ะ
คุณ ใครจะไปรอคุณข้างล่าง ไม่มีอากาศเดี๋ยวก็ตายแล้ว นี่หรือว่าคุณจะสร้างตำนานใหม่ตั้งแต่ยังยังไม่ลงใต้ทะเลฮะ ขืนคุณชะโงกอีกทีนึงแล้วคุณตกลงไปเนี่ย ผมไม่ช่วยนะครับ
นี่ ฉันรู้นะ นี่ขนาดฉันยังไม่ตกลงไปคุณก็ช่วยฉันละ คุณไม่กล้าปล่อยให้ฉันตกลงไปหรอก แต่ก็ขอบใจนะ
แต่ผมเริ่มเบื่อความช่างก่อกวนของคุณแล้วนะเนี่ย
ถึงจะเบื่อยังไงคุณก็ต้องคอยดูแลฉันเสมอ เพราะว่าฉันน่ะอยู่ในความรับผิดชอบของคุณ
ถ้าเกิดผมเบื่อมากๆเนี่ย ผมอาจจะรับผิดชอบไม่ไหว และถึงตอนนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ออกทะเลอีกก็ได้
ลงสิ ลงมา ลงมา
นี่คุณ เป็นอะไร
จริงๆนะ ฉันมีอะไรบางอย่างมองฉันอยู่ นี่ คุณลงไปที่นั่นน่ะ คุณเห็นหัวเรือที่เขาเรียกกันว่าแม่ย่านางไหม
คุณ เรือทุกลำบนโลกเนี่ยนะ เขาก็มีแม่ย่านางกันทั้งนั้นแหละคุณ
ฉันอยากเห็นแม่ย่านางของเรือที่จมอยู่
เดี๋ยวถ้าคุณลงไปใต้น้ำได้คุณดำน้ำเป็นเนี่ย คุณก็จะเห็นเองแหละไม่ต้องบ่นหรอกนะ ตอนนี้คุณเรียนไปก่อน อย่าเพิ่งรีบใจร้อนเข้าใจไหม
เมธาวลัย ทิ้งเราอีกแล้ว เจ้าหนีเราไปแล้ว ภาคินัย เจ้าก็ด้วย ใจร้ายกับเราเสมอ เสียงร้องไห้ มาจากใต้ทะเลแน่นอน ผู้กองลงไปดูกันเถอะนะ
ว่าผมไม่ได้เอาเครื่องประดาน้ำมาสิ แต่บางทีเราอาจจะฟังผิดก็ได้จะเป็นเสียงคลื่นแล้วก็เสียงลมผสมกัน ก็ฟังดูเสียงคล้ายร้องไห้คนร้องคนร้องไห้ก็ได้
ไม่ใช่หรอก
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะนายธง
ผมเอามาให้คุณป้าปักแจกันนะฮะไว้รอรับคุณเมย์ไงครับ นี่ คุณป้าเคยบอกว่าคุณเมย์ชอบไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สวยมากด้วยค่ะ คุณสองปม
เอ๋ยเอาอีกแล้วสมปองครับ
ก็นั่นแหละก็กลับแล้วก็เป็นสมปองใช่ไหมเล่า
ใช่ครับมีอะไรให้รับใช้ครับ
เจกัน
ครับ
ป้าจะจัดแจกันไว้ต้อนรับคุณหนูเมย์กลับมาเยี่ยมบ้านวันศุกร์ค่ะ เอ๊ะ ก็ก็พรุ่งนี้แล้วสิคะ
ครับพรุ่งนี้นะครับ ป้าฮะ แล้วท่านก็บอกให้ผมไปรับคุณเมย์ด้วยครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ
จ้าจ้า สองปมสมปอง
ครับ
สมควร ออกไปได้แล้ว
ครับผม ขออนุญาตครับ
นายธง
คุณป้าครับ ป้ามีอะไรหรือเปล่า
ป้าอยากให้คุณเมย์ เลิกฝึกดำน้ำสักที
โอ้โหคุณป้า ผมว่าคุณเมย์เขาไม่ยอมหรอกครับ
งั้นก็ต้องเปลี่ยนครูฝึก ป้าไม่ชอบคนโอหังแบบมนุษย์กบนั่นเลย เราต้องช่วยกันหาวิธีแก้ไขนะคะ
โอ้โหคุณป้าแต่มัน
ไม่แต่ละค่ะ ดู หรือว่าหรือว่าในธงพอใจ พอใจที่เห็นในนั่นสนิทสนมกับคุณเมย์ เอางี้นะที่วันนั้นที่เราตามหาคุณเมย์แทบตาย นึกว่าเกิดเรื่องอะไร ปรากฏว่า คุณเมย์เหนื่อยแล้วก็หลับไป แทนที่จะปลุกให้ตื่นแล้วพามาส่งบ้าน คิดดูแล้วกันป้าบอกตัวป้ากลัวนะ ถ้าเป็นในธงอยู่ตรงนั้นนะป้าจะไม่กลัวเลย เอางี้ พรุ่งนี้ตอนไปรับคุณเมย์อย่าลืมทำคะแนนให้มากๆทีเดียวนะคะ
ป้า ผมจะพยายามครับ แต่ผมก็กลัวว่า เธอโกรธนะฮะแล้วก็ผมไม่ค่อยกล้าด้วยครับ
ไม่ได้การแล้วสงสัยว่ารักนี้ต้องมีแม่สื่อซะแล้ว
อะไร ความรักเดี๋ยวนี้ต้องมีแม่สื่อด้วยเหรอชวีฮะ ลีอ่านเป็นแม่สื่อแม่ชักนะระวังสื่อไม่สำเร็จจะชักตาตั้ง นายธงมานานแล้วเหรอ
สักครู่ครับ
วันนี้ดอกไม้ใครล่ะหนุ่มที่ไหนมาให้หนุ่มเอเหรอ
ในธงค่ะ เอามาให้หวีจัด จัดจัดการให้หนูเมย์มีความสุขในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
ขอบใจแทนหนูเมย์ด้วยนะนายโท ไปเถอะ
ครับผม
ไว้ท่านพอใจ ไปรีบไป
เมย์เขาจะมากี่โมงเนี่ย
พูดบ้าๆเลยเหอะกร
เอารู้ว่าไม่จริงเมย์นี่เขาทำตัวเป็นสารถีโดยที่ไม่มีอาการเคอะเขินอย่างนี้เนี่ย โอ้ดูท่าเขา crazy เมย์มากเลยนะ
ไม่รู้ดินะเราไม่เคยสังเกตหรอก
นะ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 อย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พวกเราทุกคนเนี่ยสังเกตเห็นหมดนะเมย์นะ แต่ดูดูไปก็สงสารเขานะปลื้มใจแทนเขาเหมือนกัน อืม แต่ดูท่าเขาจะเป็นคนประเภท เอ่อตีงูให้กากินมากกว่า
พูดให้รู้เรื่องนะ ใครงูใครกาฮะ
โอ้ยเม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 อันนี้ไม่ใช่เราแน่นอน เราเนี่ยไม่กล้าแม้แต่จะคิดหรอก เราก็ยังเป็นเรา ใช่ไหม
กร เราอยากให้กรนะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราแบบนี้ตลอดไปเลย ตำแหน่งนี้นะเราจะไม่ยกให้ใครเด็ดขาดนอกจากกร รู้มาว่าความรักของเพื่อนเนี่ย มันยั่งยืนกว่าความรักของแฟนนะ
ขอบใจมากเมย์ แต่เราก็ยังอยากจะรู้อยู่ดีนะว่าในอนาคตเนี่ย เมย์คนนี้เนี่ย จะยอมสยบให้ใคร
โอ้ยกร เรามันพวกเข่าแข็งอะนะ มารยาทก็ไม่ดี คงจะไม่มีวันคุกเข่าสยบให้ใครหรอก คงจะอยู่คนเดียวแบบเนี้ยอยู่ค้ำฟ้าไปเลย อ๋อแล้วก็มีกรนี่แหละเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยนะ พูดจริงๆนะ
ขอบใจมากเมย์ เราได้ยินอย่างเงี้ย เราก็ภูมิใจแล้วก็เพียงพอแล้วล่ะ ขอบใจจริง